สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราเจอกันหลังจากที่คุณครู ลาไปนะคะ ก่อนหน้าคุณครูให้นักเรียนทำงาน ที่ต่อเนื่องจากคุณครูประจำชั้นใช่ไหมคะ ทีนี้วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะคะ แต่จะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหา ซึ่งโจทย์ปัญหาส่วนใหญ่แล้วมันก็จะคล้ายๆกัน แค่ต่างกันที่วิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องรู้จักส่วนประกอบของโจทย์ปัญหาก่อน ซึ่งนักเรียนเรียนไปแล้ว นะคะ เมื่อตอนเทอมเทอมที่หนึ่งก็คือโจทย์ปัญหาการ โจทย์ปัญหาเศษส่วน โจทย์ปัญหาทศนิยมนะคะ ทีนี้นักเรียนดูอันนี้มันจะเป็นโจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมค่ะ โจทย์ปัญหาก็จะประกอบไปด้วย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องอ่านโจทย์ทุกครั้งนะคะ อ่านโจทย์ทุกครั้ง อ่านให้เข้าใจ ถ้ารอบแรกไม่เข้าใจก็ต้องอ่านรอบที่สองรอบที่สามนะคะ จนเราเข้าใจว่าเออเขาต้องการอะไร และเราจะทำการ หาคำตอบนั้นเนี่ยด้วยวิธีการไหนนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ร้านค้าซื้อพัดลมราคาหกร้อยห้าสิบบาท ต้องการขาย ให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าจะต้องขายพัดลมได้เท่าใด และขายได้กำไรกี่บาท นักเรียนคิดตามนะคะ ข้อนี้โจทย์ต้องการถามอะไรคะ โจทย์ต้องการหาว่าขายพัดลมไปราคาเท่าใด แล้วก็ได้กำไรกี่บาท ก็คือโจทย์ต้องการสองคำตอบ นะคะ โจทย์ต้องการสองคำตอบ คือต้องการราคาขายกับ กำไร ทีนี้เนี่ย กำไรนะคะ เราซื้อมาหกร้อยห้าสิบ ถ้าเราต้องการขายให้ไม่ได้กำไรเนี่ย เราจะต้องขายมากกว่าหรือต่ำกว่าหกร้อยห้าสิบคะ อ่าเราจะต้องขายให้มันได้มากกว่าหกร้อยห้าสิบใช่ไหม เพราะว่าอันนี้คือทุน เพราะว่าเราไม่ได้ขายขาดทุนใช่ไหมคะ เราขายให้ได้กำไร เพราะเพราะฉะนั้นต้องขายให้ได้มากกว่าหกร้อยห้าสิบ นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้คำว่ากำไร กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูไม่แน่ใจว่าครูประจำชั้นสอนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครูทวนให้นิดนึงนะคะ ขอแทรกนิดนึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ เดี๋ยวครูขอแทรกนิดนึงนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าร้อยละสี่สิบนะคะ จริงๆแล้วสองประโยคนี้มันมีความหมายเหมือนกันนะคะ แค่มันเขียนคนละแบบ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเข้าใจไว้เลยนะคะว่าสองอย่างนี้มันเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับร้อยละสี่สิบเนี่ยมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ ก็คือให้เราใส่ส่วนรอเลย ก็คือส่วนร้อยนะคะ ส่วนร้อยเท่านั้นนะคะ เพราะคำว่าร้อยละชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว เขียนส่วนร้อยรอเลยนะคะ ส่วนเศษจะเป็นอะไรก็ไปดูว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นร้อยละเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยมันร้อยละ มันร้อยละสี่สิบใช่ไหม หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้สี่สิบส่วนร้อยนะคะอ่ะทีนี้มาดูของเราค่ะ อ่ะพัดลมราคา พัดลมราคาหกร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะอ่ะก็เขียนไปโจทย์กำหนดให้ต้องการขายให้ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมาหาว่าไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคิดเป็นเงินบาทเนี่ยเท่าไหร่วิธีการหาก็คืออันดับแรกให้นักเรียนแปลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะอย่างที่ครูสอนเมื่อกี้ ใส่ส่วนอะไรรอเลยใส่ส่วนร้อยรอเลยเศษเป็นอะไรก็ให้ไปดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะมันก็จะได้อะไรคะ สี่สิบใช่ไหมสี่สิบ นะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณคูณอะไรก็ไปดูค่ะว่าราคาของมันราคาจริงของมันเนี่ยเท่าไหร่อย่างข้อเนี้ยราคามันคือหกร้อยห้าสิบใช่ไหมคะก็คูณกับหกร้อยห้าสิบค่ะ จากนั้นอยู่ในรูปของการคูณค่ะก็บนคูณบนล่างคูณล่างใช่ไหมหรือใครจะตัดทอนก็ได้นะคะอ่ะศูนย์คู่ศูนย์ แนวตั้งกับแนวทะแยงเท่านั้นนะคะ อ่าเหลืออะไรคะเหลือสี่คูณกับหกสิบห้า คูณกับหกสิบห้า เศษหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะอ่ะสี่คูณหกสิบห้าจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่คูณหกสิบห้า สองทดสองใช่ไหมสี่ห้ายี่สิบทดสองสี่หกยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด กำไรสองร้อยแปดสิบบาทถูกต้องไหมคะ หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกสี่อ่า อ่าสองร้อยหกสิบบาทใช่ไหมคะ อ่าอันนี้คืออันนี้คือกำไร กำไรนะคะทีเนี้ยเขาต้องการทั้งกำไรเราได้แล้วราคาขายค่ะเราก็ต้องเอากำไรเนี่ยไปบวกกับราคาขายใช่ไหมก็คือแสดงว่าเขาต้องต้องขายพัดลมเท่าไหร่คะ ต้องขาย พัดลม ก็คือหกร้อยห้าสิบบวกกับเท่าไหร่คะบวกกับกำไรที่ได้ก็คือสองร้อยหกสิบ ได้เท่าไหร่ เก้าร้อยสิบบาทค่ะ อ่าเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นก็สรุปคำตอบมาด้วยคำตอบเนี่ยก็ต้องมีสองคำตอบเพราะว่าโจทย์ถามสองอย่างใช่ไหมก็คือขายพัดลม ต้องขายพัดลม ราคา เก้าร้อยสิบบาท ได้กำไรกี่บาทคะ ได้กำไร สองร้อยหกสิบบาทเสร็จแล้วอ่าแค่นี้นะคะ นะคะ ทำตามขั้นตอนไปเลยเอามาดูตัวอย่างที่สอง มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ อ่านโจทย์ก่อนเลยอันดับแรก อันนี้เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ บางทีบางคนสับสน เอ้า มันเป็นเครื่องหมายอะไรก็ไม่รู้ ไม่สามารถทำได้ค่ะ จริงๆก็คือมันเขียนได้หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นร้อยละ ร้อยละ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้ ก็คือเหมือนกันหมดนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจตรงกัน อ่า อันดับแรกอ่านโจทย์ค่ะ ขุนซื้อหูฟังราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ขายต่อให้ต้นกล้านะคะ โดยที่ขุนเนี่ยขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้นกล้าเนี่ย ซื้อหูฟังราคาเท่าไหร่ ขาดทุน ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาขายต่ำกว่า แปดร้อยห้าสิบ หรือมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ คะ ขาดทุน ขาดทุนก็ต้องขายต่ำกว่าใช่ไหมคะ ก็คือต่ำกว่าคำตอบที่ได้เนี่ย มันต้องต่ำกว่า แปดร้อยห้าสิบ อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หาออกมาแล้วมันได้มากกว่า แปดร้อยห้าสิบ แสดงว่าผิดนะคะ อันดับแรกเหมือนเดิมค่ะ โจทย์ให้อะไรมา หูฟังราคาใช่ไหม หูฟัง ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท อ่า ขาย ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ขาย ขาดทุน ขายขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องหาว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคิดเป็นกี่บาทใช่ไหม ก็เป็น ยี่สิบ ใส่ส่วนอะไรรอเลย ใส่ส่วนร้อยรอเลย ข้างบนเป็น ยี่สิบ ใส่เครื่องหมาย คูณ คูณอะไรไปดูค่ะ ทุนเท่าไหร่ ทุน แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็ใส่ แปดร้อยห้าสิบ อ่า เหมือนเดิมค่ะ ตัดทอน ศูนย์คู่ศูนย์ เฉพาะแนวตั้งกับแนวทะแยงนะคะ ศูนย์คู่ศูนย์ เหลืออะไรคะ เหลือ สอง คูณกับ แปดสิบห้า ส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียน เพราะว่าส่วนหนึ่งไม่นิยมนะคะ ส่วนหนึ่งไม่นิยม สองคูณแปดสิบห้า ได้เท่าไหร่คะ สอง ห้า เป็นสิบ ทดหนึ่ง สอง แปด สิบหก สิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แสดงว่า ขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถูกไหม ไม่ใช่ อันนี้คือเป็น เป็นราคาที่ ที่ขุนขาดทุนใช่ไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นกล้าซื้อเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาทุนเนี่ยไปลบกับ ไปลบกับที่มันขาดทุนใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ นะต้นกล้า ต้นกล้าซื้อ หูฟัง ราคา ก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์ ยื้อมา สิบห้า ลบเจ็ด เหลือ แปด เหลือ เจ็ด ถูกไหม ถูกหรือไม่ถูก เหลือหกสิใช่ไหม เจ็ด เจ็ดลบหนึ่ง เหลือหก เป็น หกร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ซื้อหูฟังมาในราคา หกร้อยห้าสิบ บาท หกร้อยแปดสิบ บาทสิ อืม อ่า โอเค นะคะ แค่นี้ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูให้ตัวอย่างไปสองข้อ นักเรียนก็ดูวิดีโอ เสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะคะ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ